อาหารว่างยามบ่าย เมล็ดธัญพืชที่มีไฟเบอร์สูง จะเหมาะกับยามบ่ายๆ กับชาเขียวอุ่นๆ นะคะ อิ่มท้อง เมล็ดธัญพืชไฟเบอร์ มีประโยชน์ จะเหมาะกับหญิงสาวที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะ